ค่ะในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถกระบะสวยๆนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็นรถ ISUZU DMAX Speed Cab นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า ค่ะ มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ คันนี้รถสวยแบบเดิมๆเลยนะคะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดีค่ะคัสซีสวยสีสันรอบคันนี้เงาวิงวับนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ เจ้าของดูแลไว้ดีมากค่ะ ดอกยางก็ยังดีนะคะ สีสันก็เงาไฟหน้าก็ใสนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะสะอาดตาค่ะทุกท่าน สมบูรณ์เลยนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกแอร์เย็นช่วงล่างไม่ดังล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ยางก็ยังดีนะคะ มีโรบาร์หลังพร้อมค่ะทุกท่าน มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะคันนี้ วิ่งทางใกล้ทางไกลได้แบบสบายหายห่วงนะคะ ใครที่กำลังมองหาไว้ใช้งานได้ไปไม่ผิดหวังนะคะทุกท่าน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ รถสวยๆ พร้อมใช้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีหมดเลยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่เรียบทางด่วนประชาอุทิศ แปดสิบสี่ วัดทุ่งครุนะคะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ทุกท่านที่ใต้คลิปนะคะ สนใจเน้นโทรไปคุยและนัดดูรถด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ